สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ้ยและสวนครีมโอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาอยู่กับบอนสีนางไหมค่ะ กับคำถามที่เจอกันบ่อยมากๆเลย บอนสีนางไหมมือใหม่ดูยังไง เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
บอนสีนางไหมเป็นบอนโบราณอยู่ในตับขุนช้างขุนแผน เป็นบอนป้าย สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ รูปทรงใบไทย พื้นใบสีเขียว มีป้ายสีแดงเด่นชัด เม็ดเล็กสีขาวกระจายทั่วใบ หูใบยาว กระดูกและเส้นสีแดง ก้านใบสีดำออกแดง
สำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ